สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ สุ่มใบสัญญาจ้าง 100 ใบเนาะ อันที่ผมอยากได้มากๆก็ น่าจะเป็นของ Quick Draw นะครับ เพื่อที่เอามาอัพคอนเนอร์ให้เลือดมันเยอะๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ อันต่อมา ไออันเนี้ย ผมว่ายากแน่นอน ใบสัญญาของเลมมี่มาวริกอ่ะเพราะว่าต้องได้ถึง3ใบอ่ะ เพื่อจะ อัพให้เลมมี่มาวริกไปเลเวล60ได้ ส่วนคริสก็คือจบแล้ว ถ้าจะผ่านด่านน่ะโอเคเมื่อก่อนผมต้องการใช้แต่สายจู่โจมไง แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าอุบเอาไว้ก็คือเนี่ยใช้คามานี่แหละปั๊มเลือด ซึ่งก็มีน่าจะ คุณสกายไลน์มั้งบอกว่าเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันก็คือใช้ คามาปั๊มเลือดแล้วก็ใช้ทักเกอร์คอยยิงซอมบี้ระเบิด แต่ของเขาผมเดานะ ว่า คอนเนอร์เลือดน่าจะ 8-9 หมื่นได้ ของผมก็คือ 70,000 กว่าโดนระเบิด2ครั้งก็คือปั๊มเลือดไม่ทันหรอก แล้วก็คามาเองก็นี่ครับ เลเวลยังไม่ถึง40เลย เลือดมันน้อยครับเลือดแค่ 4,943 อ่ะถ้าอยากผ่านก็ต้องอัพนี่เลยครับ <laughs> 2ตัวนี้ เราจะสุ่ม100ใบเนาะ ไปครับ เอ้ยออกมาเฉยเลยอะ นาโอมิและดัตนะครับ มันก็ดีแหละแต่ว่าต้องอัพให้เลเวลสูงๆเท่านั้นน่ะ ตอนที่ประจุของมันจะหมดนะมันถึงจะยิงรัวให้อ่ะก่อนจะบินกลับอ่ะไอ้แดดของมันอ่ะ เนี่ยมันใช้สตริงเกอร์เห็นไหม สตริงเกอร์เหมือนกับที่ถ้าเรามีพิมพ์เขียวเราก็สามารถแต่งได้เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เจ้าหน้าที่เมอร์ฟี่นี่กากนะผมบอกให้กล้าพูดเลย โอ้โห ทำไมบั้งของผมมาครั้งละ4ตลอดเลยเนี่ย โอ้4ทั้งนั้นเลยอ่ะ6ออกยากมากอ่ะ โอ้โห ก็อดฟรี อ่ะไม่คิดมากแล้วผมว่าไม่ผ่านแน่วันนี้ โอ้โห คอนเนอร์หาตั้งนานแต่เอาโอเคมาซ้ำก็ช่างมัน แล้วก็คนนี้นะรัส นี่ใช้ดีแน่นอนแถมใบสัญญาจ้างหายากด้วย แต่ผมคงไม่อัพก่อน อัพยังไงเลือดของรัสไม่น่าจะเกิน 2-3 หมื่นไปด่านปัจจุบันที่ผมติดอยู่ผมว่าแป๊บเดียวตาย เอ้ยเดี๋ยวขอดูคามาก่อนนะ แย่จัง ผมว่ายังอัพอีกนานแน่เลยเนี่ยกว่าจะผ่านด่านอ่ะ ลองดูสิ อ๋อเลือดขึ้นมาเป็น 5,415 อัพไป โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้ไม่ผ่านนะผมบอกให้ <laughs> แย่แล้วดิ25ใช่ไหม โอ้โหไม่ถึง40ด้วย เก็บบั้งมาประมาณ เกือบ2เดือนน่ะเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนน่ะ เอ้ยค้างอีกครับแบบนี้ไม่ผ่านอยู่แล้ว มาทำคอนเนอร์ดีกว่า11นะครับ โอ้ตอนนี้เลือดก็ใกล้เคียงกับคริสแล้วเนาะ 75,545 ผมว่าเดี๋ยวเลเวล58ขึ้นประมาณ 80,000 กว่าแน่ แต่บังไม่พอนี่สิ เอาไงดีวะ ใจหนึ่งผมก็อยากอัพไอ้คอนเนอร์นี่แหละ ถ้าเลือดสูงอะผมว่ายืนแทงสู้ได้ แต่ตัวนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน แย่ว่ะ อ๋อจำใจอะตอนนี้จำใจจริงๆครับ ผมว่าน่าจะต้องเก็บอีกประมาณ เดือนหนึ่ง <laughs> อีกฤดูกาลกว่าๆ โอ้โหนี่เลือดของเธอเลยจ้ะ แย่จัง ไม่ถึงเลเวล40อะใบสัญญาจ้างมีนะ ผมว่ามันอัพเลือดได้น้อยอะ เอ้ย อัพไม่ถูกเลยผมนี่ <laughs> แย่ว่ะ แต่แจ็คเนี่ยใช้ดีแน่ คือแจ็คมันก็ช่วยได้นะก็คือเอาโล่ไปตั้งเอาไว้ แต่แน่นอนเวลต้องสูงครับเลือดต้องเยอะ เพราะว่าโล่ของแจ็คเนี่ย มันมีความทนทานของพลังชีวิตสูงสุดแค่ 15% สมมติว่าเลือดของแจ็ค 10,000 โล่นั้นก็แค่ 1,500 ถ้าซอมบี้ ตบครั้งละ 300-400 ตบพร้อมๆกันประมาณ3ตัว4ตัวอย่างเงี้ยทีเดียวโล่แตกเลย <laughs> ดังนั้นมันก็ต้องแบบว่าอัพเลเวลสูงๆอ่ะผมถึงจะกล้าใช้นะแจ็คอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คอีกนิดนึงว่ามีตัวอื่นไหม ผมไม่เอาเมอร์ฟี่อ่ะผมบอกเลยว่ากากมากเมอร์ฟี่อ่ะ อัพให้ผู้รอดชีวิตดูแล้วกันของแจ็คเนาะ โอ้โห เดี๋ยวอ่ะ ว้าว แจ็คนี่ก็เป็นตัวละครลับที่ผมเอาไว้ใช้ปราบซอมบี้ระเบิดนะ แต่ก็คือบังมันน้อยผมเน้นเอาทักเกอร์ก่อน แต่ผมเห็นช่องต่างชาติเขาก็ติดแถวๆนี้แหละ สถานีที่ถูกทำลายประมาณด่านที่ 39 38 39 เหมือนผมนี่แหละ แล้วก็ สถานีรถไฟเก่าน่าจะอยู่ที่ไม่ 35 ก็ 36 อ่ะ มันจนปัญญาจริงๆครับยากเกิน เลือดต้องเยอะแล้วก็การโจมตีต้องสูงอ่ะ ดีไม่ดีพวกตัวละครเวลตันทุกตัวแล้วอะสลับไปใช้ผมว่าอาจจะไม่ผ่านนะ อาจจะต้องรออัปเดตอีกอะ โอเค ได้รับทักษะใหม่นะครับ ตะปูตอกเข่า เนี่ยมันเริ่มยากตรงนี้แล้ว มันจะใช้ครั้งละ10แล้ว แล้วก็พัฒนาขึ้นไป25อะไรอย่างเงี้ย เลือดแค่นี้เองเหรอวะแจ็คอะ น้อยเนอะ 2,100 กระบวนท่าการโจมตีของแจ็คมีโอกาส 10% ที่จะทำให้ศัตรูเชื่องช้าลง 35% ภาวะเชื่องช้ามีผลเป็นเวลา 3 วินาที ถ้ามันไปยิงโดนในตัวระเบิดนะ ผมว่ามีผลนะ เพราะว่ามันเดินช้าๆช้าๆช้าๆอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้ป้อมปืนจากรถยิงใส่ หรือไม่งั้นก็จะเป็นตัวละครตัวอื่นๆคอยยิงอ่ะ หรือให้ทักเกอร์ยิงตั้งแต่ระยะไกลอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะ แต่ว่าเลือดมัน <laughs> มันก็ต้องเป็นอนาคตแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปลุยกันครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้ผ่านอ่ะ เนี่ย ไอสถานีที่ถูกทำลาย ด่าน 39 ผมว่า ผมไม่คิดมากกับด่านนี้ <laughs> นี่ด่านนี้ เหมือนผมน่าจะเห็นของฝรั่งเมื่อไม่ถึงประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เขาก็น่าจะเพิ่งผ่านอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ ไออันเนี้ยเขาติดอันนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็มาติดตรงนี้ ด่านที่ 39 รู้สึกว่าผู้ติดตามประมาณหลักแสนนะช่องนะ ช่วงที่ผมหาข้อมูลอยู่ว่าเกมจะอัพอะไรมาบ้างอะ เดี๋ยวผมจะลองแบบสายถึกเนอะ ลองสายถึกก่อน1ครั้ง เนี่ยเห็นไหม แต้มนิดเดียว อ่ะ ไปลุยกันครับ โอ้โห รอบนี้ซอมบี้ยืนดีกว่าผมเยอะเลยอ่ะ อื้อหือ โอ้โห ไม่น่าผ่านแล้ว อ่ะโอเคครับ ก็ถือได้ว่าซอมบี้ยืนได้เปรียบเราเยอะเลย ไม่ผ่านอยู่แล้วแบบนั้นนะ แต่ถ้าหากว่าเราจะลองใช่ไหม มันจะยืนอยู่จริงเหรอ ถ้าเลือดไม่ประมาณ 8-9 หมื่น เอ้ยขามาก็รีเลือดน้อยด้วยดิ แย่จัง ไปลองอีกรอบครับ อือหือ โอ้โห ผมว่าต้านไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวผมลองคริสอีกรอบดีกว่า รอบนี้ไม่ผ่านอยู่แล้ว เฮ้ย อือหือ ฉลาดจริง เดี๋ยวครับขอเอาอีกรอบนึง เป็นไง สุดยอดไหม AI ซอมบี้ มาพุ่งพิษให้ ทักเกอร์เนาะ เลือดลดลงไป แล้วก็ค่อยรอให้ถังระเบิดทำงาน ก็คือตายพอดี สุดว่ะ ฉลาดเกินแล้วอะเดี๋ยวนี้ AI อะทำให้เล่นยากมากเลย โอเค โอ้โห มันยังยื้อไว้ได้เหรอ นิดเดียว นิดเดียวเพื่อน สวย สวย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการรีเลือดแล้วครับ การรีเลือด อือหือ อือหือ บ้าเอ้ย ผมว่าคามาผมอะเวลน้อยเกิน มันก็เลยรีเลือดครั้งหนึ่งได้น้อยอะ มันจะมี skill sister ผู้ใจดีอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมว่าตัวนี้ ก็น่าจะเป็น กุญแจหลักอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยว สะสมสักวันสองวันเดี๋ยวผมค่อยมาลุยใหม่ ถ้าผ่านผมก็จะอัดไม้ดูนะ เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มสาหร่ายต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะโจรสลัดเนาะ เกาะประภาคาร อ่ะ โอเคครับ มาถึงหอสังเกตการณ์นะครับ หรือที่ผมเรียกว่าเกาะประภาคาร อันนี้ก็จะเป็น คนที่โดนฆ่านะครับ ซึ่งก็คือผมเองครับ <laughs> เมื่อก่อนผมประมาทไง เอาแต่อะไรแล้วนะ น่าจะเป็นป้ายจราจร เอามาฟาดมัน <laughs> สุดท้ายโดนลุมตายนะ ผมบอกให้ ไอ้เกาะเนี้ย รู้สึกว่าชุดแตกพอดีอะ คุณต้องปั๊มเลือดได้ดีนะ ผมบอกก่อน เกาะเนี้ย ไม่ใช่ที่เล่นๆนะ อยากได้ตีนเป็ดอะ เอาโอเค เปลี่ยนชุดเลยครับ ไม่ประมาทดีกว่า ส่วนอันนี้ก็ลบทิ้งไปเลย เก็บไม่ถึงอีกโอ้โห ผมว่ามันทำสวยขึ้นนะ ลองไปดูไอ้ตรงที่ส่งของท่าเรือ เนี่ยใต้ท้องทะเลเห็นไหมนั่นบริเวณหัวเรือ เห็นหาดทรายเลยเห็นไหม ทรายแบบใต้น้ำอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮัลโหล เห็นมีเฟืองทำไมทำอะไรไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ปืนดีกว่านะ งานไวด้วย เหมือนไม่ค่อยมีของอะไรให้เราเลยอะ ธรรมดาสาหร่ายจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ20นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะถึงไหม อันนี้คือ เอา ขึ้นเครื่องหมายทำไมวะ <laughs> ปล้นอะไรไม่ได้เลย สาหร่าย โอ้ โอเค น่าจะครบหมดแล้วนะ น่าจะครบหมดแล้ว17เองเหรอ เฮ้ย ทำไมน้อยจังอะ เอ้ยเกม มีอะไรพิเศษเพิ่มไหม ไม่มีแต่ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะ สีสวยเลยเดี๋ยวเราไปเก็บตรงที่เหมืองทรายอีกจุดหนึ่งครับ สอง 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 หกเองเหรอ เมื่อก่อน8นะเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หอสังเกตการโจรสลัดอีกรอบนึงครับ อ้าว เอ้า สาหร่ายไม่เกิด สงสัยผมต้องกลับไปที่ท่าเรือก่อน แล้วค่อยออกจากท่าเรือมาอีกรอบนึง เกิดไหม ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดแล้วนะ โอ้โห เอาอย่างนี้เลยวะเดี๋ยวนี้ เหมือนบีบให้เราจะต้องเพาะสาหร่ายอย่างเดียวอะ เนี่ยแถวๆนี้เห็นไหม สวยเลย เห็นก้อนหินใต้น้ำด้วย ขาดอย่างเดียวคือปลาเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นทรายแบบว่าล่องคลื่นอ่ะ จะเป็นลอนเป็นลอนอย่างเงี้ย สวยนะ เอ้ย น้ำมันนี่โอ้โห กินล้างกินผลาญเลย <laughs> แย่ว่ะ เสียน้ำมันเป็นร้อยอ่ะ เพื่อได้สาหร่ายแค่23ต้นอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในก่อนว่าผมเพาะเอาไว้ไหมครับ หา เซลล์พลังงานหมด โอเค โอเค ไม่เปลืองครับ ผมเก็บเซลล์พลังงานเอาไว้ใช้ตอนโน้นอ่ะ อ๋อ มีตรงนี้ 80 80 พอดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับ กลับมาถึงแล้วนะครับ เอ๊ะ ผมเก็บไว้ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ถังแดงนะครับ กี่ถังแล้วเนี่ย เยอะเกินอ่ะ 1 2 3 4 5 ผมว่าจะย้ายแล้วก็ขยับบ้านอีกนิดนึง ไว้ตรงไหนวะ ไม่ใช่ นี่ไง ไปใช้ตรงนู้นให้หมดก่อนดีกว่า <laughs> ผมว่า อย่ามาลื้อตรงนี้เลย จะเยอะไปไหนวะ โอเค ผม save เซลล์พลังงานอ่ะ เนี่ยตัวนี้นะ มันชื่อ station สารเคมี รอบที่แล้วผมพูดผิดไง ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อ่ะ อยู่ไหนละ นี่ตัวนี้ โต๊ะที่มี และอะไรเนี่ยทำไมมันแปลอย่างเงี้ยโต๊ะที่มีและขวดสำหรับสร้างยากรดและดินปืน อันนี้ส่วนผสมมันนะครับ ก็คือแปลกำมะถันบวกกับน้ำ20ขวดนะครับก็จะได้กรด1ขวด กำมะถัน20ถ่านไม้20ก็จะได้ดินปืน เนี่ย ของพวกนี้ จริงๆเอาไว้คราฟปืนก็ได้ หรือว่าเอาไว้ใช้แบบ station ซ่อมแซมโต๊ะซ่อมแซมปืน เกมเขาไม่ปล่อยมาไง กับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สาหร่าย10ต้นนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์5จะได้ไอโอดีน1ขวด ทำง่ายไหมไอโอดีน ไอโอดีนอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ใกล้จะหมดบ้านแล้วเหมือนกันนะไอโอดีนผมเนี่ย ตั้งลงไปเลยใส่ปุ๊บใส่นั่นเห็นไหม ได้ยินเสียงไหมดังฟู่เลย เนี่ยเห็นไหมพ่นควันอยู่เนี่ย เอาไว้ใช้นะครับ สำหรับทำไอโอดีน ซึ่ง ทำไมผมถึงหันมาทำใช่ไหม ผมเตรียมเอาไว้เผื่อบางทีในอนาคตมันจะมี skill โดรนแบบดีๆอ่ะ เนี่ย skill โดรน ต้องเอามาด้วยดิ นี่ นี่อยู่ตรงนี้ อย่างไออันนี้ก็ใช้ไอโอดีนถึง20อ่ะ ชำระล้างผมคงไม่ใช้แน่นอน พ่นสารละลายในตำแหน่งที่กำหนดกำจัดผลรังสีสปอร์ น่าจะเห็นแล้วนะที่บังเกอร์บราโวที่ผมเล่นให้ดู กัดกร่อนลดพลังโจมตีของศัตรูลงด้วย เนี่ยมันใช้เยอะไง ดังนั้นต้องหานะ หาอันที่มันสำคัญจริงๆอ่ะแล้วเราค่อยอัพทีนึง เนี่ยตัวนี้ผมน่าสนอยู่ เครื่องพ่นสเปรย์ สร้างบริเวณที่ปกคลุมด้วยแก๊สรักษาขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนไอ้ skill ที่รีเลือดครั้งละ5ไหม ผมก็เลยเอามาทำอยู่เนี่ย แต่หนักใจตรงนี้ตัวเดียวเลยปีกหมุนเนี่ยใช้ถึง16อ่ะ แล้วก็ไอ้ยาพ่นอ่ะยาแก้หอบอ่ะ เนี่ยผมเล็งอันเนี้ยไว้นะ ส่วนไอ้นี่ไอ้ตัวใหญ่ของมันเนี่ย ยังไม่มี <laughs> หาโคตรยากทุกอย่างอะเกมนี้ผมจะบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวสัก 2-3 วันแล้วกัน ผมว่าถ้าเกมมันไม่ใจร้ายกับผมเกินนะ ผมน่าจะสามารถอัพคามาขึ้นเลเวล 40 อ่ะ ทีนี้มันอาจจะฮิวเลือดได้เร็วขึ้น และเมื่อมันฮิวเลือดได้เร็วขึ้น ผมว่าคริสเนี่ยน่าจะยืนแทงอยู่ หรือไม่งั้นถ้ายังไม่อยู่อีกอ่ะ ก็คงต้องรอนู่นแหละ คอนเนอร์เลเวลไม่ 58 ก็คือเลือดอาจจะประมาณ 80,000 ต้นๆ อย่างเงี้ย ก็ต้องรอไปอีกนู่น เลเวล 59 หรือว่าเลเวลตันประมาณ 99,000 กว่าๆ แต่ไม่ถึงแสนนะ อย่างนั้นอะผ่านแน่ โอเคครับ คลิปนี้ทำให้ดูแล้ว <laughs> ลำบากทุลักทุเลจริงๆครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยลงศูนย์ขนส่งให้ดูสักครั้งครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ